ผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มี Isuzu ตัวนี้เครื่อง 3,000 ลูกค้านี่คันที่ 3 แล้วคันนี้มาจากบุรีรัมย์เลยมาเมื่อประมาณตี 3มาถึงนี่ประมาณ7 โมงกว่ามารอร้านเปิดแล้วก็มาทำท่อกัน คันนี้ก็ คอข้างหน้าค่อนข้างเล็กไปนิดนึง อันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ มาดูงานเก่าเขาก่อนเป็นยังไง อันนี้ข้างหลังเขาก็ถือว่าใหญ่แล้ว2 นิ้วครึ่ง นะครับผม แต่ข้างหน้าเนี่ยคอมันเล็ก คอแค่2 นิ้วเอง พวกเครื่อง 2,500 3,000 2,800เนี่ยคอมันจะเล็ก เดิมๆคอจะเล็กแล้วก็มีแคตแต่คันนี้ทะลวงแคตไปเรียบร้อยแล้ว ก็คันนี้จะเปลี่ยนคอใหม่ให้ใหญ่ คันนี้ทำใหม่เลยทั้งเส้นท่อนหน้าก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วดูด้านบน นะครับผมแล้วก็ คอหน้านี้จะเปลี่ยนเป็นใหญ่เปลี่ยนเป็น2 นิ้ว 2มีข้ออ่อน1ตัวมีท่อใบพัด แล้วก็มีท่อพัก แบบสูตรอัดนะครับผมทำให้มีกำลังคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็มาเร่งฟังเสียงกันด้วยคันนี้ก็เงียบเหมือนเดิมนะครับเพราะรถต้องตรวจสภาพทุกปีอันนี้ทำเสียงดังไม่ได้แต่ตรวจสภาพไม่ผ่าน เพราะชุดนี้ก็แถมปลายด้วย ครับผมก็เดี๋ยวประกอบแล้วมาเร่งดูฟังเสียงกันดูอีกทีนึง ประกอบเลย ครับผมตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชุดนี้ก็แถมปลายท่อ1ตัว เดิน2 นิ้ว 2ทุกจุดมีแนบแปนนะครับขันถอดได้ง่ายเวลาเช็คซ่อม แล้วใส่ท่อใบพัด มีข้ออ่อน คอหน้าทำไปเรียบร้อยแล้วใส่ขายึดด้วย ก็เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงกัน เบิ้ลหน่อย ก็ เสียงก็จะสั้นๆนะครับผมเร่งลื่นแน่นอน ชุดนี้อยู่ที่ 17,000 รับประกันงานแน่นอนครับผม ถ้าทำแล้วไม่ได้อย่างที่อยากได้ก็คือคืนได้เลยนะครับที่นี่โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม